สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆอาจารย์ทุกท่าน คลิปนี้ผมก็มีเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เป็นพิมพ์ย้อนยุคนะครับ นี่ครับพิมพ์นี้ก็สร้างในปี 2537 นะครับ องค์นี้ก็พระดีพิธีใหญ่นะครับ หลวงพ่อเงินรุ่นเททองนะครับนี่พระสวยนะครับองค์นี้เดิมๆก็ประวัติของเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินรุ่นนี้นะครับก็เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินจอบเล็กนะครับ วัดบางคลานรุ่นนี้ก็มีพิธีเสกที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ ในวันที่ 9 พฤศจิกายน 2537 นะครับ ก็มีหลายเกจิคณาจารย์มาร่วมปลุกเสกนะครับ อย่างเช่นก็หลวงพ่อแพร หลวงปู่ทิม หลวงพ่ออุตตมะนะครับ แล้วก็หลวงพ่อเปิ่น แล้วก็หลายๆเกจิคณาจารย์นะครับ ที่ร่วมปลุกเสก เหรียญนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะครับ พระดีพิธีใหญ่ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ พระสวยนะครับ กระไหลทองเดิมๆแห้งๆนะครับ ดูรอยขอบตัดนะครับ นี่ครับด้านหลัง ยันคมเป็นแท่งๆเลยนะครับ รอยเจาะทีเดียวครับนี่สวยครับองค์นี้ พระดีพิธีใหญ่ครับ พุทธคุณก็สุดยอดนะครับสำหรับเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินรุ่นเททองนะครับ ก็ใครเจอก็เก็บหาสะสมได้นะครับ ให้ลูกๆหลานๆแขวนก็ดีนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ส่วนประวัติการสร้างก็ทั้งหมดก็เข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษกนะครับ ณ พระอุโบสถ วัดบวรนิเวศวิหารนะครับเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 2537 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับ เสด็จ ราชดำเนินทรงเป็น ประธานในพิธีนะครับ ในการปลุกเสก เหรียญ นี้นะครับ แล้วก็มีอีก หลายๆพิมพ์นะครับ หลายเหรียญนะครับ นี่ให้ดูครับ สวยนะครับ พระดีพิธีใหญ่นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม